ดร.ณัฐชี้ช่องความจริงคนตาดีจะเห็นค่ะ ยอมถูกด่ามานานสำหรับน้ำหวานออกมาพูดหมดเปลือกแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดนี้เธอนั้นตั้งโต๊ะแถลงข่าวขอเคลียร์ทุกประเด็นกับสื่อมวลชน ได้ย้ำว่าตนหย่าขาดกับอดีตสามีอย่างดร.ณัฐมาแก้วแล้ว ตอนนี้กำลังศึกษาดูใจกันกับไฮโซแชมป์อย่างถูกต้องไม่ได้คบซ้อนกันแต่อย่างใดค่ะ หลังจากที่เธอออกมาพูดแบบหมดเปลือกล่าสุดดร.ณัฐได้ออกมาชี้แจงอีกครั้งหลังจากฝ่ายหญิงได้แถลงไปโดยเขาเผยว่าผมขอบคุณทุกคนที่ support ผมและไม่ชอบผมโดยเฉพาะเรื่องการที่ผมโพสต์แขวะแซวต้องขอโทษด้วยนะครับหากกระทำดังกล่าวมันอาจจะไม่ตรงใจใครการที่ผมทำก็แค่เป็นการโพสต์แบบนั้นแหละครับเพราะผมไม่สามารถพูดความจริงทั้งหมดได้ไม่ใช่เพราะผมกลัวผมผิดนะแต่ผมกลัวว่ามีคนผิดมากกว่านี้ที่ผ่านมาผมไม่ทำอะไรที่มันนอกเกมบิดเบือนกุเรื่องตามจรรยาบรรณการดำเนินชีวิตของผมตามที่หลายคนติงว่าการกระทำดังกล่าวไม่เหมาะสมกับคนเป็นด็อกเตอร์ฉะนั้นแล้วหลังจากวันนี้ผมจะไม่โพสต์แขวะเกี่ยวกับกรณีชีวิตคู่ที่พังทลายของผมจะมีเพียงสองอย่างคือพูดความจริงหรือไม่ก็เงียบไปการเงียบของผมไม่ใช่การยอมรับความผิดแต่อาจจะเป็นวิธีที่ทำให้ผมเจ็บปวดน้อยลงและลืมไปในที่สุดและสุดท้ายแล้วความจริงที่บางคนอยากจะรู้มันซ่อนอยู่ใน ไอ จี ลองสืบค้นกันดูเองนะครับแฮชแท็กพัทยาเป็นเหตุแหมเรียกได้ว่างานนี้หลังจากที่โพสต์ไปมีหลายคนให้ความสนใจอย่างมากคงจะต้องรีบตามหาเบื้องลึกเบื้องจริงเลยละค่ะว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปค่ะ